ที่แห่งนี้นะครับเป็น ชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่ง จะเป็นชุมชนซอยหลังวัดอนงนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับทางการได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นชุมชนสวนสมเด็จย่าจนทุกวันนี้นะครับตอนแรกเริ่มเดิมทีนี้จะมีบ้านคนหมดเลยนะครับอยู่ในนี้จะเป็นบ้านจะมีวิถีชีวิตต่างๆที่ชาวบ้านชาว ชุมชนที่อยู่ในละแวกเนี่ยก็ต่างที่จะ ทำมาหากินแตกต่างกันไปแล้วครับแล้วก็มันจะอยู่รวมกันอยู่ในนี้นะครับก็จะมีทั้ง ชาวอินเดียก็มีชาว จีนชาวพุทธนะครับแล้วก็ อิสลามก็จะรวมกันอยู่ที่นี่นะครับถ้าเป็นทางพี่น้องเชื้อสายจีนก็จะเป็นศาลเจ้าพ่อกวนอู
เป็นศาลเก่าแก่ของประเทศไทย แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้เมื่อก่อนจะเป็นท่าเรือสำเภา ชาวจีนก็จะเอาของเอาสินค้ามา ที่ท่าเรือนี้ แผ่นจารึกอายุก็200กว่าปีครับก็จะไล่ๆกับอายุศาลเจ้า เป็นรายชื่อของ คนที่บริจาคสร้างศาลนะครับ ตั้งแต่25 สตางค์50 สตางค์อะไรประมาณนี้ครับจนถึงหลักร้อยสมัยก่อน
มัสยิดนี้ชื่อว่ามัสยิดกัวตินอิสลามฮะ คำว่ากัวตินเนี่ยความหมายทางภาษาอาหรับก็คือความสามัคคี พลังความเข้มแข็ง การร่วมแรงร่วมใจกัน สาเหตุที่ชื่อนี้ก็เพราะว่าในชุมชนมัสยิดเราเนี่ยมีกลุ่มมุสลิมที่มาจากหลายๆแห่งด้านหน้ามัสยิดที่เห็นเป็นโคมสีเขียวๆด้านหน้าเนี่ย เราได้รับพระราชทานมาจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้ารัชกาลที่6พระราชทานให้เนื่องในโอกาสพิธีพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้ารัชกาลที่5เขาเรียกว่าเครื่องสังเค็ดเครื่องสังเค็ดเนี่ยคือเครื่องใช้ในประกอบพิธีพระบรมศพ
ที่ชุมชนแห่งนี้นั้นก็จะมีการเล่นยูโดจะเล่นกัน4คนนะครับก็จะมีเต่าลูกใหญ่แล้วก็จะมีเบี้ยแต่ละคน มีการเดินการตกถังอันนี้คือการเล่นของพื้นที่ที่ ในชุมชนนี้เล่นนะครับแล้วก็เป็น ที่รู้จักในเฉพาะชุมชนนี้แล้วก็จะแพร่หลายออกไปนะครับ